สวัสดีครับ พบกับ 007 Family อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปดู ว่าการเลี้ยงนกของเรานะครับ ว่าการดูแลนก100กว่าตัวนะครับ แล้วก็น่าจะมีสักประมาณ 8-9 ชนิดนะครับของเรานะครับ ใน1วันนะเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนเพื่อนที่คิดจะเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงนกนะครับ จะดูแลดูการจัดการนะครับนำไปปรับใช้นะครับ ว่าการดูแลเด็ก100กว่าตัวเนี่ย มันยากง่ายยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับ
อันนี้เป็นกรงรวมนะครับ เราใส่นกหงส์หยกรวมไว้ให้เขาเลือกคู่กันเองนะครับ ก็จะใส่เป็นรังเพาะไว้ให้เขา นะครับ เลือกบ้านกันเอง อันนี้หงส์หยกเราก็จะใช้เป็นมิลเลตนะครับ ผสมกับข้าวเปลือกนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสาย TCB นะครับ clear wing บ้างเล็กน้อย กินกันแล้ว อันนี้เป็นมิลเลตนะครับ เราร่อนออกมาจากอาหาร 13 อย่าง ครับ นำมาผสมกับข้าวเปลือกนะครับ ในอัตราส่วน 1:1 นะครับ เอาไว้สำหรับให้กับนกหงส์หยก นะครับ ชุดนี้ก็เป็นพวกลูก blackwing นะครับ แล้วก็ split blackwing เรารวมไว้นะครับ กินกันใหญ่เลย คู่นี้ตัวผู้เป็น TCB Opaline ตัวเมียเป็น mauve หน้าเหลืองนะครับ จ่ายลูกเป็น TCB ตัวเมียได้ แล้วก็ชอบออกเป็นนกเผือกนะครับ เป็นพวก albino คู่นี้เป็นนกเลิฟเบิร์ด เป็นเลิฟเบิร์ดยักษ์ LF เป็นสี green นะครับกับ blue ดูในรังกัน เอามาโชว์ตัวหน่อยแล้ว ขนาดจะใหญ่กว่าเลิฟเบิร์ดทั่วไป ค่อนข้างหายากนะครับ คู่นี้เป็น เจ้ามองนะครับ ตัวผู้เป็น aqua blue นะครับ ตัวเมียเป็น green ส่วนมองนี่เราจะให้เป็น millet อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มองเนี่ยกินพวกทานตะวันไม่ค่อยดี ไขมันสูงทำให้เขาไม่ค่อยไข่ แล้วก็เสริมด้วยผลไม้เอานะครับ คู่นี้เป็น Green Cheek เป็น Silly Blue นะครับ เป็น Pineapple ทั้งคู่ คู่นี้ก็จ่ายลูกหลายรอบแล้ว คู่นี้เพิ่งจับเข้ากันนะครับ ตัวผู้เป็น Yellow Side Split Fallow ตัวเมียเป็น Blue นะครับ อาจจะเปลี่ยนคู่นะครับ ตอนนี้มันว่างก็เลยเข้ากันไว้ก่อน จริงๆจะต้องเปลี่ยนให้มันตรง Split Fallow ด้วยกันนะ มันจะได้ลูกออกมาเป็นตาแดง คู่นี้ตัวผู้เป็น Yellow Side ตัวเมียเป็น Pineapple สองตัวนี้ Split Blue ทั้งคู่ จ่ายลูกมาเป็น blue ทุกคอกนะครับ ก็จะได้เป็น blue พวก blue Yellow Side blue เข้มๆ ตอนนี้กำลังนิยมกันเลย เพราะตลาดต่างประเทศเนี่ยชอบนกสีเข้มๆนะครับ ตอนนี้นก Silly Blue พวกสี normal สี Yellow Side เนี่ยกำลังนิยม นี่ครับ อันนี้เป็น blue Yellow Side ตัวนี้เป็นตัวเมียเป็นลูกของคู่เมื่อกี้นะครับ เราเก็บเข้าทำ ก็ทำกับตัวผู้ blue pineapple คู่นี้นี่ถ้าออกมาเป็น blue pineapple แสดงว่าเป็นตัวเมีย ส่วนคู่นี้เป็น Yellow Side Fallow ทั้งคู่นะ เป็นสาย Fallow ทั้งคู่นะ คู่นี้ก็ออกแบบพ่อแม่เลยนะครับ ถ้าออกมาเป็นสีอื่นแสดงว่าตัวผู้เรามี split แฝงมา และนกตัวนั้นจะเป็นตัวเมีย อันนี้เป็น sun conure นกวัยรุ่นนะครับ 7-8 เดือนเราเก็บเข้าคู่ไว้แล้ว เป็นผู้เมียแล้วนะครับ ก็รอพร้อมทำพันธุ์ อีกตัวหนึ่งเอามาฝากบินไว้เป็นพี่นะครับ เป็น red sun conure คู่นี้เป็น sun conure อันนี้พ่อแม่แล้ว ตัวเมียอยู่ในรังนะครับ ไข่มา4ฟองแล้ว เราเอาไปใส่ในตู้ฟักไว้2ฟอง อีก2ฟองยังอยู่กับเขานะครับ นี่เขากกอยู่ เป็นลูกครึ่ง red นะครับ อันนี้เพราะว่าท้องแดงหมดเลย คู่นี้ก็เป็นนกประมาณ1ปี จับเข้าคู่ใหม่เหมือนกันครับ เราก็ให้วิตามินนะครับ น้ำแดงๆนี่วิตามิน ก็ให้วิตามินเนี่ยแล้วแต่สะดวกนะครับ อาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง3ครั้งแล้วแต่เรา นี่เรามาดูเป็น ringneck กันบ้าง อันนี้เป็นสาย red wing นะครับ ตัวเมียเป็น blue red wing ส่วนตัวผู้เป็น violet pastel นะครับพาสเทลเนี่ยใน ringneck เนี่ยก็คือ turquoise ครับ เป็น violet pastel split red wing ข้อที่แล้วจ่าย red wing violet มา อันนี้เป็น sun conure ตัวผู้เป็นลูกครึ่ง red pied ส่วนตัวเมียเป็น pied นะครับ pied 100% เลย ตอนเล็กๆปากขาว ให้ลูกมาแล้วครั้งหนึ่ง ลูกก็แดงสวยดี อันนี้เป็นหงหยก Black Wing นะครับ พ่อเขาเป็น Black Wing Opaline ม่วง ส่วนแม่เป็นม่วง Split Black Wing คู่นี้ก็จ่ายเป็น Black Wing แล้วก็ Split Black Wing นะครับ ได้ทั้งลายละเอียดลายหยาบ อันนี้น่าจะได้ split ตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น Black Wing อันนี้พ่อแม่เขาครับ ส่วนอันนี้เป็นสาย Fallow นะครับ ตัวผู้เป็นสีฟ้านะครับ ก็ค่อนข้างมีสีติดตัวแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวเมียเป็นออกม่วงนะครับ เป็นม่วง Fallow นี่ก็สาย TCB เหมือนกัน TCB ฝั่ง green นะครับ อาจจะเป็นพวก dark green ส่วนตัวเมียนี่อยู่ในรังนะครับ น่าจะกำลังไข่อยู่ อ๋อ นี่มีไข่แล้ว เป็น opaline ทั้งคู่นะครับ เป็น opaline golden TCB
จะผสมด้วยเจ้านี่ครับ คิลาพีพินะครับ ก็เป็นพวกอาหารสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมลงไปนะครับ เราก็ นี่ก็เป็นเม็ดสีนะครับ สลับกันไปครับ แล้วแต่มื้อ
จะได้สารอาหารครบๆครับ เราก็เอาไปให้ได้เลย วันหนึ่งก็ให้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เยอะแยะ นี่เขาก็จะเลือกกินพวกทานตะวันก่อนนะครับ ตามสไตล์นกนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มเอาอาหารอัดเม็ดเนี่ยไปจุ่มน้ำกินกันนะครับนี่
นะครับเขาจะมารอเลยเราก็เอาอาหารให้เขา
คู่นี้นะครับก็เป็น ringneck สาย age นะครับเขาเรียกว่า Dominant Age นี่ตัวเมียนะครับเป็น Grey Age ติดพาสเทลด้วยนะครับ ส่วนตัวผู้เป็น Blue Age เฉดสีก็จะอ่อนกว่านกปกตินะครับ อย่างสี blue ปกติก็จะเข้มกว่านี้
เมื่อวานมีฝนตกครับ ให้เขา นี่ใส่เข้าไป แอบดูเขา ใส่ปุ๊บเขาก็จะกินกันเลย นะครับสังเกตที่ขอบปีก เอด เขาจะมีริ้วๆที่ขอบปีกนะครับ และสีตัวจะอ่อนลง ถ้าตัวที่เป็น double นะครับ จะซีดเลยจะออกแบบเหมือน dilute เลยจะออกซีดกว่านี้อีก คู่นี้ปีแล้วก็ได้ลูกแล้วนะครับปีนี้น่าจะได้เยอะกว่าเพราะมันครบ3 ปีละ ปีนี้เราคู่นี้เราใส่กรง ขนาด2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับกว้าง1 เมตรไว้ เดี๋ยวเราจะไป ดูนกอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะอยู่กันอีกฝั่งหนึ่ง นะครับมาถึงแล้วนะครับห้องนี้ อันนี้ก็จะ
เป็นห้องของนกฟอร์พัดนะครับ ปกติเราเข้ามาถึงเราก็ จะทำการกวาดถูพื้นก่อนนะครับ จัดการกับฝุ่นก่อน
เปิดไฟให้ดู นะครับพวกนี้จะเป็นเจ้านกฟอร์พัดนะครับ กรงที่แหว่งๆนี่คือเราก็เอาไปล้างนะครับพอ ออกลูกเสร็จลูกลงรังอะไรแล้วเราก็จะเอากรงไปล้างเปลี่ยนกรงใหม่ให้เขานะครับ อย่างนี้น้องอิงฟ้า ฟ้าลูก ชินชินพอแล้ว มาเที่ยวป่ะ นี่ที่ เราจัดแข่งวิ่งนะครับเราเอาเจ้าน้องอิงฟ้าเนี่ยไปแข่งวิ่งมา อิงฟ้าฟ้าจุ๊บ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  ไม่พูด จะบ่นได้นะครับจะพูดช่วยตัวเองได้ อ่ะ เขาอยู่กับแฟนเขาชื่อชินชินนะครับ อิงฟ้าเข้าไปก่อนลูกชินชินเดี๋ยวนี้ครับ นะครับ พวกนี้ก็เป็นนกพวกสาย heavy pied นะครับ เป็น heavy cobalt กับ pied cobalt turquoise ครับ นก pied ส่วนใหญ่จะเป็นนก pied แล้วก็ คู่นี้ เป็น heavy นะครับอันนี้เป็นลูกเป็นหลาน half cider แล้ว เป็น heavy dark green นะครับ นี่มีลูกอยู่ จำได้ว่ามีลูกอยู่ กำลัง baby อยู่ครับ3 ตัวมีแฟนเขาเป็น pied cobalt turquoise เราต้องมา เนี่ยให้อาหารเขานะครับทุกวันเพราะว่า อาหารเขาก็เหลือแต่เขา เหลือแต่เปลือกแล้ว นกที่เลี้ยงลูกเราจะให้เป็น ธัญพืชนะครับผสมกับ อาหารเม็ด แต่นก ที่เลี้ยงปกติเราจะให้อาหารเม็ดนะครับ 100% เลย ซิลเวอร์ นี่ชื่อน้องซิลเวอร์นะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนแปลงให้เขาใหม่เนี่ยกัดอาหารเม็ดเขาก็จะกินกันจะเป็นผงเงี้ยครับ เราเข้ามาก็จะเปิดน้ำร้อนไว้ก่อน เปิดน้ำร้อน นะครับ แล้วเราก็ จะไปอาจจะไปทำความสะอาดนะครับหรือทำอาหารให้ก่อนพอน้ำร้อนเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาป้อน นก อันนี้ก็จะเป็นพวกเด็กๆพวกสาย conure นะครับ ที่เป็นพวกสาย red นะครับ รอลอกอยู่ก็จะเป็นนก3 เดือน4 เดือน5 เดือนอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็น เข้าคู่แล้วนะครับ คนละคอกกัน2 คู่ ก็มีเจ้าเปียกเนี่ยเจ้าเปียกนี่เป็น green cheek pied นะครับ หายากหน่อย ยังไม่รู้จะคู่กับอะไร green cheek pied น่าจะเป็น สวยงาม ทีนี้เป็น ringneck นะครับ ringneck ตัวผู้จะเป็น violet นะครับ SF ตัวเมียจะเป็น violet DF นะครับ คู่นี้ไม่มีอะไรทำลูกออกมาเป็น ออกสีม่วงทั้งคู่ เหมือนพ่อเหมือนแม่ จะได้ทั้ง ม่วงเข้มกับม่วงอ่อนนะครับ เป็นสายทำวัตถุดิบนะครับ เป็นนกนำเข้าก็จะลุ้นแค่ตัวผู้แอบ split อะไรมาหรือเปล่านะครับ หรือว่าทั้งคู่มี split อะไรมาที่ตรงกัน อันนั้นก็จะฟลุกไป แต่เราก็หวังแค่ violet นะครับ SF กับ DF นี่จะใส่กรงใหญ่ไว้ ใส่กรง ขนาด1.50 เมตรคูณ80 80นะครับ ส่วนกรงล่างก็จะเตรียมไว้ ใส่ เจ้าฮันมาคอนะครับ ส่วนชุดนี้เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ห้องนู้น ไปอยู่แทนหงหยกนะครับ นี่รออยู่ อันนี้เป็นเจ้าฮันมาคอนะครับ ฮันมาคอนี่ก็เตรียม รอไปอยู่กรงใหญ่แล้ว ลูก คาโก้ คาโก้สวัสดีครับ คาโก้ อันนี้ชื่อคากินะครับ เป็นแฟนเจ้าคาโก้ เป็นตัวเมีย คาโก้สวัสดีครับ คาโก้ คาโก้ นี่เรา คากิ นะครับ ก็เหมือนกันอาหารห้องนี้ก็จะเหมือน conure ห้อง conure ห้องนู้น ก็เป็นแนวพืชผสมเม็ดสีผสม อาหารเม็ดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ที่เขากินแล้วนะครับ ประมาณวันสองวันเราก็จะมาคว่ำออก อันนี้เราจะไปเป่าอีกทีหนึ่งแล้วก็ไว้ให้นกเล็ก นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำกัน เปลี่ยนน้ำไม่ต้องออกมาลูก ตัวนี้จะเชื่องครับต้องออกนะครับ เราก็มี ซิงค์น้ำไว้ตรงนี้ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ล้างให้เขาประมาณหนึ่ง ล้างให้สะอาด นะครับ มีน้ำที่เตรียมไว้ แล้วเราก็ไปเปลี่ยน ให้เด็กๆส่วนช่วงบ่ายเราก็จะอาจจะมีพวกผลไม้นะครับ มาให้เด็กๆ กินไปก่อนพ่ออาหารให้ลูก ผม แล้วก็ ดูน้ำนะครับพวกน้ำหลอดเนี่ยถ้าหลอดไหนเริ่มหมดเนี่ยแล้วเราก็เอาถอดออกไปเปลี่ยน เซอร์ไพรส์อันนี้ชื่อ เจ้าเซอร์ไพรส์กับเจ้าประเด็นนะครับประเด็นนี้เป็น Heavy Pied Mauve ตัวนี้จ่ายลูกอันนี้เป็น Pied Blue Turquoise Split Fallow นะครับจ่ายลูกสวยครับพวกนี้จ่ายลูกเป็น Pied Cobalt Heavy Cobalt ทั้งคอก คาโก้ คาโก้ ตัวนี้พูดชื่อตัวเองได้นะครับคาโก้สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ แหมเกินกล้องคาโก้ เนี่ยเข้าคู่กับแฟนเขาไว้ ซนนะอยู่ตามตัวเนี่ย จะไปไหน ดูคาโก้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนเผลอๆเขาจะเรียกชื่อตัวเองคาโก้คาโก้ คาโก้ คาโก้ ห้องนี้เราจะใช้ พวกอุณหภูมินะครับเป็นระบบอุณหภูมิก็คือ อันนี้32เนี่ย เราจะตั้งให้ พัดลมดูดอากาศ นี่พัดลมดูดอากาศจะทำงานนะครับพออุณหภูมิเริ่ม32แล้วก็ จะมี นี่ พัดลมเป่าเนี่ยจะติดนะครับ ถ้าเริ่มร้อนกว่านี้ ก็คือแอร์เนี่ยแอร์นี่ประมาณ35เราจะเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ให้เขาให้อุณหภูมิไม่สูงเกินไป นะครับ แล้วก็ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า30พัดลม2ตัวนี้จะดับนะครับ ส่วนไฟกรงเนี่ยครับประมาณ6 โมงเย็นไฟกรงจะติดนะครับ ไฟกรงจะติด แล้วก็3 ทุ่มไฟกรงจะดับครับ นกก็จะเข้านอนกัน เราไปทำอาหารให้นกก่อนนะครับ นกฟอร์พันเราจะให้เป็นเม็ดสีแบบนี้ อันนี้มัน มือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราก็ เปิดกรง ก็เอาเข้าไป เทให้เขา นะครับ แค่นี้เองก็เหมือนเลี้ยงปลานะครับให้อาหารเม็ดเขาจะลงไปกินละ ประมาณนี้ทำอย่างนี้ทุกคู่ แล้วก็เราจะล้างถาดสลับกันไปนะครับวันละประมาณ 4-5 ใบ นะครับ เนี่ย พวกนี้ก็จะถาดเลอะเทอะเลอะเทอะเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอล้างสลับกันไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะล้างได้ครบทุกใบ นะครับ ไปให้อาหารเขาต่อ เขาจะรอกัน ถอยลูก ถอยลูก เขาชอบนะครับพอเราให้อาหารปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปกินกันแล้วไปลูกไปกินอาหาร สนใจแต่พ่อสนใจแต่กล้อง นายต้นข้าว ส่วนนี้เราก็มาให้อาหารลูกป้อนนะครับตอนนี้เรามีลูกป้อนแค่ป้อนเสริมนะครับตัวเดียวแล้วก็ เราอาจจะเอาไว้ป้อนพวก นกใหญ่หน่อย นี่เราผสมนะครับอาหารเป็น A19 นะครับ ผสมไม่เยอะแค่นี้ที่พอดีจอมันดับไปนะครับเราใส่ของเก่าไว้3ในตัวอย่างนะครับสมมติเราใส่อันนี้ เพิ่มไปอีกสัก3นะครับเป็นประมาณ6นะครับผมก็จะใส่น้ำ ให้เป็น5เท่า6 6 6 6คูณ5ก็เป็น30เราก็จะใส่น้ำให้ได้รวมแล้วช่างรวมแล้วได้30เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราจะให้นก ขนาดไหนกินบ้าง นะครับอันนี้แค่ ประมาณนี้ เราก็ ผสมได้เลยนะครับ พอผสมเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะมาวัดอุณหภูมิ เราจะรอให้เหลือประมาณสัก40 องศา39อะไรเงี้ยเราก็จะป้อนนกได้นี่เราก็มาวางไว้ตรงหน้าพัดลมก่อนนะครับ เรากำลังรอเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ นี่เราก็ กวาดถูพื้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับให้อาหารนก ไปแล้วเปลี่ยนน้ำไปแล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำไปเมื่อกี้ เอาเริ่มมีเศษอาหารอีกแล้ว อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะรอกินอาหารที่เหลือลูกป้อนนะครับเราก็จะมาป้อนเขากัน เดี๋ยวนี้ ครับเราก็มาวัดอาหารกัน ขึ้น39นะครับอย่างเงี้ยเราป้อนได้แล้ว เรามีเจ้า ลูกนกนะครับตัวนี้เป็นป้อนเสริมแล้วเพราะว่า เริ่มบินแล้วครับ เริ่มบินแล้วเหลืออยู่ตัวเดียวอันนี้ลูกป้อนเขาอ่ะ เอาเร็ว อันนี้เป็นไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริด50นะครับ Spitz American ด้วยพ่อเขาเป็น Pied American White แม่เขาเป็น Misty นะครับ Misty Spectacle 100% นะครับ เพราะนั้นเขาจะเป็นไฮบริดระหว่าง Forpus นะครับ กับ Spectacle นะครับ เขามีพี่น้องเป็น Misty เหมือนกันแต่ตัวนี้เขาไม่ติด Misty เอาไว้ พวกนี้เราไว้ทำพวกสาย นก Forpus ให้สีเข้มๆขึ้น ทำไมหนูไม่หันหน้ามาลูก ทำไมหนูไม่หันหน้ามา กินอย่างเงี้ยเนาะกินมัน อันนี้ทางนี้ พวกนี้ถ้านกวัยรุ่นนะครับถ้าเขากินอิ่มแล้ว เขาจะหนีไปเอง เขาจะบินหนีไปเอง อีกไหมลูก ไม่ค่อยกินแล้ว นะครับ ใกล้แล้ว เริ่มเดินหนีแล้ว เอาไหมลูก ไม่เอาละอันนี้เราก็มาเปลี่ยนน้ำกับตัวข้าวโอ๊ตนะครับนี่เขากัดข้าวโอ๊ตละเอียดเลย เราก็จะเปลี่ยนให้เขาใหม่ ประมาณนี้พอเพราะว่าเขา โตแล้ว ครับ ก็แขวนเขานะครับน้องคาคี ครับอาหารที่เหลือนะครับ เราก็จะมาป้อนพวกนี้ ลงมาทางนี้หาทางหาทางหาทาง โอ้ยบังฉันหมดเลยอันนี้ โอ้ เนี่ยครับ ป้อนเสริมให้เขาไป ได้สารอาหารด้วยแล้วก็เชื่องด้วย นี่ครับ ลิงเน็กเขาก็ มากินอาหารกัน เนี่ยครับก็เป็นอันเสร็จ 1 วันนะครับ ในการดูแลนกนะครับ ช่วงเช้า ถ้ามีลูกนกเราก็จะเข้ามาช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นตามเวลาอีกนะครับ อันนี้เราก็ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วเราเปิดแอร์แล้ว27 28 องศานะครับแล้วแต่วัน ให้ไม่ร้อนเกินไปจนเกินไปนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ ตู้ฟักไข่นะครับ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ36 37 องศา ความชื้นอยู่7 ถึง 80 นะครับ นี่ อันนี้ถ้ามีลูกนกนะครับ เราจะใส่ในตู้กกนะครับ ตู้กกเรามีอยู่2ใบนะครับ เป็นอะคริลิกกับแบบนี้ ทาง 007 นะครับ Family ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเราจะทำคลิปแบบนี้มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ นี่ เฝ้าหน้าห้องนกเลย รอกินอาหาร